สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันที่ออร่าคาเฟ่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เขารื้อตรงธีมของต้นคริสต์มาสแล้วก็มีซานตาคลอสแล้วก็มีธีมหิมะนะออกแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นคริสต์มาสยักษ์นะคะ วันนี้เราก็มาในช่วงวันหยุดนะคะ ตรงนี้เขาก็ตกแต่งไปด้วยน้องหมูเด้งนะคะ ไว้สำหรับให้ถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปที่ร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เราจะพาไปชมว่าด้านในนะคะ บรรยากาศในร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ ด้านนอกก็สามารถนั่งได้อย่างชิลๆในสไตล์แบบอยู่ในป่าตามธรรมชาติเลยนะคะ เขาก็ตกแต่งสวยงามนะคะ มาครั้งนี้ก็มาครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ก็อดที่จะรีวิวไม่ได้นะคะ ก็เผื่อจะเก็บภาพบรรยากาศของร้านนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่มาดูคลิปนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้มาขอนแก่นนะคะ ก็อย่าลืมแวะมานะคะที่ออร่าคาเฟ่ร้านเปิด 8 โมงครึ่งนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านอพอเราเดินเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมให้เรานั่งเป็นแบบส่วนตัวนะคะ อันนี้เราก็นั่งกันอยู่2คน เขาก็ตกแต่งร้านได้อย่างสวยงามนะคะ เหมือนอยู่ในป่าธรรมชาติเหมือนกันแต่อยู่ในห้องแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งหลาย ๆ มุมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูว่าบรรยากาศภายในร้านเขาตกแต่งแบบไหนบ้างนะคะ ตรงนี้ก็อยู่เป็นต้นไม้ยักษ์เลย ตรงนี้สวยสุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนซุ้มดอกไม้นะคะงดงามนะคะ แล้วเขาก็จัดเป็นเซต ก็เหมือนคล้ายๆกับเซตชาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีอันนี้เป็นของปลอมนะคะ แต่เหมือนของจริงมากนะคะ เขาก็ไม่ให้เคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้อยู่ตรงที่เรานั่งพอดีเลย มีเซตมาการองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเซตเหมือนเป็นดินเนอร์นะคะ มีเป็นแบบไวน์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สามารถนั่งได้อีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในเหมือนกันนะคะ เขาตกแต่งต้นไม้นะคะ ที่เป็นแบบสวยเหมือนดอกอินทนิลนะคะ ที่เป็นช่อระยงระยางนะคะ สวยงามแล้วก็ประดับประดาไปด้วยผีเสื้อนะคะ อันนี้เป็นเค้กในตู้นะคะ ที่เราเดินไปชมกันนะคะ ว่าในตู้มีเค้กอะไรบ้างนะคะ ตรงเคาน์เตอร์ด้านในเลยนะคะ ก็มีเค้กหลากหลายเลย อันนี้นะคะก็เป็นออร่าคาเฟ่ อันนี้เป็นมุมส่วนตัวที่เรานั่งนะคะนั่ง อันนี้ด้านหลังของเรา อันนี้เราก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศสักหน่อยนะคะ ไม่เคยเข้ามาเลยมาครั้งนี้ครั้งที่3นี้เข้ามานั่งข้างในนะคะ เพราะว่าเริ่มไม่หนาวแล้วนะคะ ก็คือนั่งข้างนอกก็คือร่มรื่นนะคะ แต่อากาศก็อาจจะร้อนหน่อยเพราะว่าเป็นเวลาช่วงเที่ยง อันนี้ก็จะเป็นมุมเซตเค้กนะคะ ที่เขาทำอันนี้เป็นของปลอมนะคะ แต่เหมือนของจริงมากค่ะมีเซตมาการอง ช่วงรอเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เราสั่งเป็น อันนี้จะเป็นมัทฉะวานิลานะคะ ก็ราคาแก้วนี้ก็ 120 บาทนะคะ ก็ชอบนะคะ ช่วงนี้ชอบมัทฉะ อันนี้เป็นโกโก้คาราเมลนะคะ อันนี้ก็ 120 บาทเหมือนกันนะคะ ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 90 นะคะ ถึง 120 150 นะคะ อันนี้เราจะลองมาชิมกันดูนะคะ อันนี้เป็นโกโก้คาราเมลนะคะ ก็โกโก้ก็เข้มข้นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นฟองนุ่มๆนะคะ แล้วก็ราดด้วยคาราเมลนะคะ ใครชอบสายโกโก้ช็อกโกแลตนะคะ เมนูนี้ก็แนะนำ ส่วนนี้มัทฉะวานิลานะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ รสชาติของมัทฉะก็จะเข้มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความหวานของวานิลาด้วย อันนี้เป็นมุมด้านหน้านะคะ พอดีนั่งอยู่ใกล้ตรงซุ้มตรงนี้พอดีเลยนะคะ เขาก็ตกแต่งสวยงามก็อดที่จะเก็บภาพบรรยากาศไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นโทสต์นะคะ เมนูนี้นะคะเป็นโทสต์ฝอยทองนะคะ ราดด้วยซอสไข่เค็มนะคะ เมนูนี้อยู่ที่ราคา 229 บาทนะคะ เขาก็ให้เราเลือกช็อกโกแลตได้อะเลือกไอศครีมได้1ลูกนะคะ1สกู๊ปด้วยกัน เราก็เลยเลือกเป็นบราวนี่นะคะจำไม่ได้ว่าเป็นเมนูอะไรแต่เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เราก็ราดด้วยซอสไข่เค็มนะคะ เมนูนี้ก็คือทาน2คนอิ่มเลยนะคะ ก็ทานเป็นของหวานนะคะ ยามเที่ยงๆนะคะนี่ค่ะ คือเขาให้ฝอยทองมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวโทสต์ของเขาก็อร่อยนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยเนยนะคะ พอราดเข้าไปกับซอสไข่เค็มแล้วนะคะ ก็เพิ่มความอร่อยนะคะ ยิ่งทานกับไอศครีมแล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ ก็อร่อยเข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราทานเสร็จแล้วนะคะ เราจะออกไปเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ ด้านนอกของเรานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนป่าธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนนั่ง ดื่มด่ำกาแฟหรือเมนูสุดโปรดนะคะของคุณนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆก็อาจจะอากาศดีนะคะ พอดีตอนที่เรามาถึงเป็นช่วงเที่ยงแล้ว แล้วช่วงนี้นะคะ อากาศมันเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ อันนี้เราก็เดินเก็บภาพนะคะ ช่วงนักท่องเที่ยวก็หมายถึงลูกค้านะคะ เขาก็ทยอยมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเหมือนเคยเก็บมาถ่ายมาฝากแล้วนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆปลามังกรนะคะ สายพันธุ์มังกร ตรงบ่อตรงนี้พอดีเลยนะคะ เราก็เลยเดินเข้าไปเก็บภาพดูนะคะ ก็สวยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นด้านหน้าค่ะ อันนี้ที่เป็นออร่าคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองเลยนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ใครแวะมาที่ขอนแก่นก็อย่าลืมมาร้านคาเฟ่ร้านนี้นะคะ อันนี้เรามาเก็บมุมตรงหน้าน้ำตกนะคะ ตรงน้ำตกตรงนี้นะคะ เขาก็เลี้ยงปลาเหมือนกัน แต่เป็นตระกูลปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาเหมือนปลาปุ้มปุ้ยปลาทองนะคะ ก็สวยงาม อันนี้เราพอเราหันหลังกลับมาเราก็ถ่ายเป็นบรรยากาศ โดยรวมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มาเป็นครั้งที่ 3 นะคะ มาก็ยังชอบทุกๆครั้งนะคะ นะคะภาพบรรยากาศของป่า แนะนำนะคะออร่าคาเฟ่ค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น